อันนี้
ครับ
ก็เป็นคะแนน
ครับผม
คะแนนสองขั้น ที่เดือนหก
เดือนหก
อันนี้วันศุกร์
วันศุกร์ ครับ
วันที่สิบสอง
ถูกครับ
วันที่สิบสองเดือนหก วันสองข้ามวันศุกร์
ครับ
ที่สอง
สองสี่เท่าไหร่นะสองสี่หกห้า
ห้า มีจอ
ปีจอนะครับ
ก็ไม่มีจอไม่มีออมี จอไม่เฉย มีจอ
ใช่ไหมครับ มีออด้วยครับ
มี
ครับ ครับ แล้ว ลูกศิษย์ลูกหาอยากจะได้ยันจากหลวงพ่อเพื่อไปใส่ด้านหลังเหรียญ โดยที่
ยันอะไรเนี่ยยัน
อ่า เป็นลายมือของหลวงพ่อโดยตรงจะทำเป็นเหรียญ หนุนดวง เหรียญหนุนดวงโดยใช้ดวงหลวงพ่อเป็น อ่าดวงที่ คุ้มครอง ลูกศิษย์ลูกหาครับ มีความตั้งใจอย่างนั้นครับผม ครับ
ยันที่พ่อใช้
ยันที่หลวงพ่อใช้ ประจำตัว
ไม่ไม่ได้เขียนเนี่ย ต้องเขียนเขียนสวยยัง
นี่เหรอครับ นี่
มีเขาใช้อะไรได้ มองใช้ยันใหญ่นี่
ผม
นี่มี
นี่อยู่ด้านหน้าครับนี่